สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ต้องทำตัวยังไงดี
I don't know
<laughs>
I don't know.
พร้อมพร้อม อ่ะสองหนุ่มค่ะพูดถึงงานวันนี้หน่อยมาร่วมงานวันนี้เป็นไงบ้างบรรยากาศได้เจอกับแฟนๆด้วย
ครับว่าดีใจครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของงาน Galderma ด้วยนะครับแล้วก็อ่าดีใจที่ได้มาพบปะแฟนๆที่น่ารักทุกคนเลยนะครับ
ครับ
เพราะว่าก็ล่าสุดที่ได้เจอแฟนคลับที่ชาวของชาวไทยเนี่ยก็น่าจะนานพอโตอยู่เหมือนกันนะครับใช่ครับ
ครับผม ครับวันนี้ก็รู้สึกเอ่อประทับใจแฟนๆครับที่มาให้กำลังใจทั้งพวกเราสองคนทั้งพี่ๆทุกท่านเลยในในงานนะครับแล้วก็เอ่อรู้สึกว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้เป็นตัวแทนในการที่จะนำให้ทุกคนเนี่ยได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ Galderma มากขึ้นด้วยครับ
ใช่ครับ
กิจกรรมวันนี้ได้ทำอะไรกับแฟนๆบ้าง
นั่งยิ้มครับ
อะไรนะ
นั่งยิ้มครับ
นั่งยิ้มอย่างเดียวเลย
ใช่แค่นั้นก็พอครับ
ไม่ได้บอก
ไม่ได้ได้ได้เดินได้เดิน
ได้
เออ
เดิน
เดิน
ได้เดินพรมแล้วก็ได้ทักทายกับแฟนๆใช่ครับ
ใช่ใช่ครับ
ไม่ไม่ได้เจอแฟนนานหรือยังหรือว่าไม่ได้เจอแฟนนานหรือยัง
อะไรนะครับ น่าจะ
หรือว่ามีมีออกมีออกงานด้วยยัง
อืมจริงๆจริงๆก็มีด้วยส่วนพี่พร้อมก็ไปไป
จริงๆก็มีครับแต่ว่าของผมเป็นต่างไปต่างประเทศซะมากกว่าก็น่าประมาณสองเดือนแล้วครับที่ไม่ได้เจอแฟนชาวไทย
อืม
อ่ะให้มาพร้อมก่อนค่ะไปต่างประเทศไปทำอะไรยังไงแชร์ให้แฟนๆได้ฟังหน่อย
ครับผม
ครับก็อ่าช่วงนี้มีแฟนมีตครับก็สิบประเทศครับที่ต้องไปครับก็ตอนนี้กำลังไปประเทศแรกไปแล้วกัมพูชานะครับก็ดีใจมากครับที่ได้เห็นแฟนๆที่น่ารักที่ไม่ใช่ประเทศไทยด้วยนะครับก็เหมือนไปก็ไปนั่งยิ้มให้เขาฟังดูนั่งยิ้มเหมือนกัน
เธอนั่งยิ้มอย่างเดียวเลยเหรอ
เรานั่งยิ้มอย่างเดียวฮะเราสายขี้เกียจครับ
เออ เป็นไงการการทำงานต่างประเทศมันแตกต่างจากไทยยังไงอะไรยังไงบ้าง
จริงๆผมว่ามันก็ไม่ได้แตกต่างนะครับด้วยความที่ว่าจริงๆแล้วระบบการทำงานก็มันจะมีทั้งทีมเราแล้วก็ทีมเขาที่ประสานช่วยกันผมก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ง่ายแล้วก็เรามีจุดมุ่งหมายในในการจัดแฟนมีตเหมือนกันก็คือแค่ทำให้แฟนคลับเราได้สนุกแล้วก็มีความสุขไปกับเราแค่นั้นเองแค่นั้นก็มันก็เป็นเป้าหมายเดียวละที่พวกเรารู้สึกว่าอ่ามองเหมือนกันก็ทำทำงานง่าย
ตอนนี้ยังเหลือไปอีกกี่ประเทศ
อะไรนะครับ
ในนี้เหลือไปอีกกี่ที่ค่ะ
ตอนนี้เพิ่งไปที่แรกเลยครับ
เยอะมาก
แล้วเรามีมีมีไปประเทศ
ใช่เพิ่งมาที่แรก
จากทั้งหมดสิบเอ็ดใช่ไหม
อื่น
สิบสิบประมาณสิบประเทศ
สิบประมาณสิบประเทศ
ใช่ครับก็ถ้าเร็วสุดก็จะไปสิงคโปร์ครับสิ้นสิ้นเดือนนี้แหละ
อ่าอ่ะแล้วมาร์คอะครับ
ครับก็เพิ่งกลับมาจากประเทศญี่ปุ่นครับพอดีไปทำงานมาเหมือนเหมือนกันครับแล้วก็เดี๋ยวตอนสิ้นเดือนนี้ก็จะไปแฟนมีตกับพี่พร้อมด้วยที่ต่างประเทศที่สิงคโปร์
ใช่สิงคโปร์
โชว์ถ้าเกิดพูดถึงโชว์ให้ spoil แบบแฟนๆต่างประเทศเผื่อแฟนๆคนไทยอยากจะบินไปส่งกำลังใจให้เราที่นู่นด้วย
ทุกประเทศไม่เหมือนกันครับโชว์ทุกประเทศไม่เหมือนกัน
อ่า เพราะว่า
เพราะว่าเราจะเอาวัฒนธรรมประเทศเขามา adapt กับโชว์เราด้วย
เออ
มา
ครับ
ปรับปรับใช้
มันจะพิเศษแค่ไหนแล้วกันอะ
ใช่
ครับ
ก็อาซื้อบัตรคุ้มอะซื้อบัตรคุ้มเลยอะ
เออซื้อคุ้มเลยเหรอ
ซื้อคุ้มเลยอะใช่
จะได้เห็นโชว์อะไรยังไงบ้างอะแต่โชว์ของเราก็แบบโหดอยู่นะ ใช่ไหม
อาจจะเป็นต่อยมวยครับ
เอาดีๆเอาดี
ไม่
ไม่จริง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 
ไม่จริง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 
ๆเออ
ก็จะมีโชว์
มีโชว์ร้อง
ใช่มีโชว์ร้องมีโชว์เต้นต่างๆนะครับให้สมกับอ่าสิ่งที่เขาแบบอยากมาหาเรา
มีมีเต้นมี
อยากรับชม
ซ้อมกันหนักไหมคะ
ส่วน part ของผมเนี่ยไม่ค่อยหนักกันเท่าไหร่ครับเพราะว่าจริงๆก็เหมือนการมาทบทวนซะมากกว่าแต่ว่าของสองคน
อืม พี่หยินพี่วอ
อินวอลอะไรอย่างเงี้ยครับเขาเขาจะ
อ่าก็จะหนัก
ซ้อมไม่เหมือนกันกับเรา
ใช่
ใช่น่าจะหนักกว่า
แสดงว่าตอนนี้ก็คือเป็น part ของการทัวร์อย่างเดียวเลยไปทัวร์เจอแฟนๆต่างประเทศอย่างเดียว
ใช่ครับทัวร์ทัวร์อย่างเดียวเลยครับพี่
ใช่ครับแล้วก็เดี๋ยววันที่ยี่สิบสองนี้ เราจะมี
แล้วอ๋อยี่สิบสองนี้มี
อี พีสิบสาม
อี พี สามครับเป็น อี พี Special ของ
ครับ
Jack and Joker ด้วยครับ
ครับผมก็เปิดขายบัตรเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วหมดแล้วครับ
พิเศษยังไงบ้างอะคะกับงานนี้
จริงๆอ่ามันก็เป็นเหมือนภาคต่อครับภาคต่อที่ตอนแรกจะมี
อืม
อี พี หนึ่งถึง อี พี สอง
ครับ
แล้วก็ อี พี สามเนี่ยจะเป็น บั้นปลาย
เขาเรียกว่าเป็น
บั้นปลายชีวิต
Special อี พี
ใช่
นะครับที่ที่สร้างขึ้นมาก็อาจจะได้เห็นอะไรที่ไม่เคยเห็นแล้วก็อาจจะ
ไม่
ตกตกใจกับมัน
ในใน อี พี Special อ่ะไม่มีอะไรที่พวกคุณเคยเห็น
เอ
อ่าใช่
ใช่
อ
เรียกได้ว่าคาดไม่ถึงแล้วกัน
ใช่
เออ
ทำไมถึงปล่อยให้นานห่างกัน
เอ่อ
ให้แฟนคลับขาดใจครับ
มันเป็นวิธีการตลาดเหรอ
ใช่มันเป็นวิธีการตลาดครับ
ต้องถามพี่อั๋นพี่อั๋นพี่อั๋นพี่โก้
ว่าซีรีส์จบไปพัก
ไปทางหนึ่งแล้วใช่ครับ
จริงๆอ่ะน่าจะเป็นการวางช่องว่างไว้ให้ทั้งนักแสดงพักทั้งเรื่องอ่าการเคลียร์ในเคลียร์งานต่างๆของนักแสดงด้วย
แต่ความพิเศษของซีของตอนพิเศษเนี้ยมันจะเชื่อมโยงกับที่จบไปไหมอ่ะ
ที่จบ อี พี สองแล้ว
เออ มันต่อเนื่องกันไหมหรือว่าเราเราสร้างขึ้นมาพิเศษ
เอาเป็นว่า
อ่าถ้าถ้าถามว่ามันต่อเนื่องกันไหมมัน
เออ
มาต่อครับ
มันต่ออยู่แล้วมันต่อมาตั้งแต่ สิบสอง อี พี แรกเลยครับใช่
อ่า
อี พี สามก็คือต่อจากสอง
อ่ะแต่ สิบสองมันจบไปแล้วไง
ฮะ
อ่า
สามมันเป็นยังไงอ่ะ
เออ
ก็ฉันเพิ่งบอกไปว่ามันต่อไง มันเพิ่งต่ออยู่ก่อน
มันช็อกครับมันช็อกมันช็อก
ใช่
อ่ะ
มันช็อกครับ
อ่าต้องต้องไปดูอ่ะฮะ
มันจะฮอปไหมมันจะฮอปไหมมันจะฮอปไหม
เออมันจะฮอปไหม มันจะฮอปหรือเปล่า
อันนี้ผมก็ยังไม่รู้เลยอะเพราะว่าจริงเอาจริงๆแฟน
เฮ้ย
ไม่ศิลปิน ตัวศิลปินก็ยังไม่ได้มีใครดูเลยครับไม่มีใครได้ดูใช่
อ้าวเหรอเหรอ
อ่ะ
เออ
ใช่ใช่
แล้วเราเล่นปะ
เล่นครับแต่ว่าไม่เขาเขาจะไม่บอกว่าซีนเนี้ยเอาไปทำอะไร
อ่าจะถูกนำไปทำอะไรอ่
อ๋อ
ใช่ใช่
า
ตอนที่เขาบิวเราว่าเป็นตอนพิเศษเนี่ยเขาบอกเราว่าแบบ
เขาบอกให้เล่นแค่นั้นเขาแค่นั้นเลยฮะ
คือผม อ่านบทของตอนพิเศษเนี่ยผมเห็นแล้วผมช็อกอ่ะ
เออ เออ
อืมว่าแบบมันออกมาเป็นประมาณนี้เลยเหรออะไรอย่างงี้
ยากกว่าครับยากกว่า
ยากตรงไหนอ่ะบอก
แล้วตรงไหน
เอ๊ะ
ไม่มันด้วยความที่ว่าทุกคนถ้าในเรื่องนะครับทุกคนเติบโตขึ้น
เออ
เอ้ย
มันก็ต้องทำอะไรที่
เอ้ย
ไม่
เออ
ผมพูดผมบอกว่าเติบโตขึ้น
เกินแล้วเกินแล้ว
อ๋อโอเคโอเค
เฉยๆผมว่าทุกอ่าทุกทุกตัวละครมันเติบโตขึ้นใช่ไหม
เออ
เออ
อ่ามันก็ต้องทำอะไรที่ยิ่งใหญ่ขึ้น
โอเค
เออ
ประมาณนี้
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอาละ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ขอเวลานอก
ครับผม
รสชาติมันเป็นยังไงอะขอรสชาติแล้วกันรสชาติจะได้เตรียม
ครบรสนะ
เออ
ครบรสจริงๆครับ
ครบรสเลยอะ
อะไรนำอะไรนำ รสอะไรนำเปรี้ยวเผ็ดหวาน
เราเราจะได้รับรสอะไรก่อน
ไม่มีเลยอะ
ไม่มีเลย
ไม่มีนำเลย
ไม่มีเลยอะทุกอย่างเท่ากันหมดเลยใช่
ไม่มีอะไรนำเลย
ถ้าถ้าเปรียบเป็นอาหาร อี พี นี้จะเป็น อาหารประเภทอะไร ขอไปหาตัวช่วยสิ
ทำอะไรวะ
คิดอยู่อ่ะ
อ่า
เออ เอาเป็นคาวหรือหวาน
หรือมาร์คหรือมาร์คสามารถบอกได้
คือผมกลัวบอกไปแล้วมันจะชัดไปครับ
อ่า
ไม่อยากพูดถึงแล้วกันเดี๋ยวไปรอดู
อ่า
ใกล้ๆเร็วๆนี้แล้ว
แล้วพอเหมือนเขาอยาก
ไม่ผมผมก็ยังผมก็ยังเปรียบเทียบไม่ได้อยู่ดีว่ามันคืออาหารอะไร
เออ เออ
เดี๋ยวนี้ต้องผ่านค่ะ
อะไรนะ
แต่ว่าซื้อบัตรไป
ซื้อบัตรเรียบร้อยแล้วครับไปเปิดขายบัตรเรียบร้อย
แล้วงานต่อต่อไปอะค่ะที่แฟนได้แบบ
อ๋อแล้วก็ซีรีส์นะครับที่กำลังจะ
ติดตาม
on นะครับก็
อ่าใช่ครับของพวกเรา
ยี่สิบเก้า ตัวประกันครับเรียกว่า Home Room นะครับก็จะ
ใช่
on เดือนมีนาเดือนมีนานี้แล้ว
เร็วๆนี้แล้วเร็วๆนี้ ใช่ครับ
นะ เร็วๆนี้ครับ
มีนานี้แล้วฮะ
ใช่ครับ
เออเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรคะ
เป็นอ่าซีรีส์เกี่ยวกับฆาตกรรมครับ ใช่เด็กมัธยม
ดูมาในสาย dark เลยทีเดียวนะคะ
ใครคะ
ใครฆ่าใครอ่ะ
ได้ครับ
อารยาครับไม่ได้
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่ได้ฆ่า
คนละเรื่อง
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เออเออ
นะครับก็เป็น
ก็คือเร็วๆนี้ได้ติดตามกัน
ใช่ครับคดีเกี่ยวกับการฆาตกรรม
ใช่ครับต้องต้องรอต้องรอติดตามอย่างเดียวเลยครับใช่
ครับผม
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จบแล้ว คือบิวเลยอ่ะ
ต้องรู้นะ